Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เครือข่ายนักวิชาการเสียงประชาชน 8 มหาวิทยาลัย และ 8 สื่อ เปิดให้มีการโหวตครั้งที่ 2 นายกรัฐมนตรีควรอยู่เกิน 8 ปีหรือไม่ 20-21 สิงหาคมนี้ คู่ขนานสถานการณ์การเมือง ปมวาระนายก 8 ปี สืบเนื่องจากโครงการเสียงประชาชนในครั้งแรกที่ให้ประชาชนโหวตลงมติไว้วางใจและไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีรวม 11 คน คู่ขนานกับสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ 22-23 กรกฎาคม 2565 โดยมีกติกาคือโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องโหวตได้ 1 ครั้ง มีผู้เข้าร่วมโหวตถึง 524,806 หมายเลข แม้จะไม่มีผลทางกฎหมายแต่เป็นครั้งแรกที่มีการดำเนินการในลักษณะนี้ที่ประชาชนทั้งประเทศรวมถึงประชาชนที่อยู่ต่างประเทศสามารถโหวตได้โดยใช้ QR Code และทำให้เสียงประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศดังขึ้นมีความหมายมากขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยการชุมนุมแค่เพียงอย่างเดียวทั้งยังเป็นวิธีการที่สะดวกและแทบไม่มีค่าใช้จ่ายที่เป็นภาระแก่ประชาชนแต่อย่างใด ทั้งนี้เครือข่ายนักวิชาการเสียงประชาชนจึงได้ดำเนินการโหวตเป็นครั้งที่ 2 โดยครั้งนี้นอกจากนักวิชาการ 4 มหาวิทยาลัยเดิมในกรุงเทพและปริมณฑลยังมีการเพิ่มมหาวิทยาลัยจากภูมิภาคทั้ง 4 รวมเป็น 8 มหาวิทยาลัย คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้า มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ส่วนสื่อมวลชนที่เข้าร่วมจากเดิมคือโทรทัศน์ดิจิทัล 4 ช่อง ได้แก่ Nation TV ไทยรัฐทีวี ข่าว Workpoint และ PPTV ในครั้งที่ 2 มีสื่อโซเชียลมีเดียเข้าร่วมด้วยอีก 4 แห่งคือ The Standard The Matter The Momentum และ The Reporters รวมเป็นสื่อทั้งหมด 8 แห่ง โดยจะมีการดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. คำถามที่จะให้ประชาชนโหวตเป็นเรื่องการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของนายกรัฐมนตรี โดยจะไม่ถามข้อกฎหมาย เนื่องจากการวินิจฉัยเป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ แต่จะถามความเห็นประชาชนว่านายกรัฐมนตรีควรดำรงตำแหน่งเกิน 8 ปีหรือไม่ โดยตัวคำถามที่จะให้ประชาชนโหวตคือ การวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เนื่องจากดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบ 8 ปี ในวันที่ 24 สิงหาคม 2565 หรือไม่ เป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ แต่ในฐานะประชาชน ท่านเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเกิน 8 ปีหรือไม่ 2. วิธีการโหวตให้ประชาชนเลือกคือควรและไม่ควร โดยโหวตผ่านการสแกน QR Code และหน้าเพจให้ประชาชนโหวตทางโทรศัพท์มือถือ 3. เปิดโหวตตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคม และปิดโหวตเวลา 24 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคม โดยจะประกาศผลในวันถัดมาคือวันจันทร์ที่ 22 สิงหาคม 2565 4. สำหรับกติกาในการโหวตโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่อง หรือหมายเลข IP 1 หมายเลข จะโหวตได้เพียง 1 ครั้ง แม้อาจจะมีปัญหาว่าคนที่มีโทรศัพท์มือถือมากกว่า 1 เครื่อง จะทำให้มีคนโหวตได้มากกว่า 1 ครั้งก็ตาม แต่เรื่องนี้ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใด ทุกคนทุกฝ่ายมีโอกาสเสมอกันในการโหวตหรือชวนคนมาโหวตหรือแม้กระทั่งใช้โทรศัพท์มือถือมากกว่า 1 เครื่องในการโหวตทุกฝ่ายมีโอกาสอย่างเสมอกันเช่นกันอย่างไรก็ตามโครงการเสียงประชาชนที่ดำเนินการในครั้งนี้ เครือข่ายนักวิชาการ 8 มหาวิทยาลัยและ 8 สื่อที่ร่วมโครงการไม่ได้มีความมุ่งหมายจะดำเนินการในทางที่เป็นคุณหรือโทษแก่นายกรัฐมนตรีหรือต่อผู้ใดหากประสงค์จะส่งเสริมการมีส่วนร่วมประชาชนในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตยตามรัฐธรรมนูญได้แสดงออกซึ่งเสียงประชาชนซึ่งไม่ได้มีผลทางกฎหมายแต่คือเสียงประชาชนที่ทุกฝ่ายควรจะได้รับฟังเพื่อให้เสียงประชาชนได้ดังยิ่งขึ้นในวาระอื่นๆและเรื่องสาธารณะอื่นๆและนำไปสู่การมีประชาธิปไตยโดยตรงมากยิ่งขึ้นในอนาคตต่อไป ข้าวยากหมากแพง ค่าน้ำมัน ค่าน้ำ ค่าไฟ คือภาระใหญ่ของประชาชน เหลือบดูราคาไข่ไก่ก็ขยันขึ้นถี่ยิบจนแพงเป็นประวัติการณ์ล่าสุดผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยังขอปรับขึ้นราคาในรอบ 14 ปีจากซองละ 6 บาทจ่อขึ้นเป็น 8 บาท รัฐบาลกระทรวงพาณิชย์อยู่เฉยไม่ได้ต้องเบรกกันตัวโกงยื้อตรึงราคาต่อไปให้ขึ้นไม่ได้เด็ดขาดมิฉะนั้นอาจได้ฉายารัฐบาลมาม่าแพงติดตัวไปถึงตอนเลือกตั้ง ในสถานการณ์ปกติถือเป็นหน้าที่รัฐบาลที่ต้องออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยาบรรเทาทุกข์ทั้งระยะสั้นระยะยาวแต่รัฐบาลเองก็อยู่ในสภาพย่ำแย่สะบักสะบอมกู้แล้วกู้อีกไม่รู้จะแก้ปัญหาให้หายขาดยังไง ภาวะข้าวของแพง ค่าพลังงานกระฉูด เสียงจากชาวบ้านที่อยากส่งผ่านไปถึงบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเลยกลายเป็นคีย์เดียวกับแวดวงการเมืองในยามนี้ ถามสั้นๆ แต่เสียงดังกังวาน 8 ปีแล้วพอหรือยัง ฝ่ายไม่เอาลุงเสียงเริ่มดังกว่า ขยายวงเขย่ากันระเบิดเถิดเทิง ส่วนฝ่ายเชียร์เสียงแผ่วไปเลย เพราะเงื่อนปมนายกอยู่ได้ไม่เกิน 8 ปี มันเข้าเงี่ยงขยี้กันสนุก ฟันธงตามเหลี่ยมกฎหมาย บิ๊กตู่ตกเก้าอี้ชัวร์ นักกฎหมายใหญ่น้อย ปรมาจารย์ซื้อแปกฎหมาย พลิกตำราไปมา อ่านกฎหมายจากหน้าไปหลัง แล้วกลับหลังย้อนไปหน้า ก็ยังเข้าใจเหมือนเดิม ใครก็ตามที่เป็นนายก หรือเคยเป็นนายกมาก่อน รวมทั้งจะเป็นนายกในอนาคตข้างหน้า ภายใต้รัฐธรรมนูญ 2560 นี้ มีกฎเหล็กว่าจะสามารถดำรงตำแหน่งรวมแล้วไม่เกิน 8 ปีตลอดชีพ มากกว่านี้ไม่ได้เจตนารมณ์เข้าใจได้ทันทีแถไถแปลความเป็นอื่นได้ยาก จุดประสงค์คือป้องกันการสืบทอดอำนาจ ผูกขาดทางการเมือง ตามที่รู้กันอยู่แก่ใจ คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญฉบับของเราที่มีนายมีชัยฤชุพันธ์เป็นประธาน ดีไซน์เอาไว้สำหรับกีดกันพรรคเพื่อไทยและเครือข่ายโทนี่ดูไบ ทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะให้เกียรติคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา แต่อนิจจาวันนี้หอกนั้นดันทิ่มแทงใส่บิ๊กตู่เต็มๆ มัดเชือกไว้หลายปม เหล่าซือแป๋กฎหมายชื่อดังคับประเทศ งัด skill ขั้นเทพมาปิดช่องโหว่ ช่องว่าง แม้แต่รูมดผ่านยังไม่ให้มี วันนี้ยังนึกไม่ออกว่าพญาราชสีห์ตัวโต อย่างบิ๊กตู่จะรอดรูนี้ไปได้อย่างไร ถามเจ้าตัวเรื่องนี้ก็ตอบมุกเดิมตามสไตล์ ไม่ห่วงไม่กังวล ไม่สนใจ ประเด็นยุบสภาก็นิ่ง ลาออกก็เฉย เปล่าเสียดายเวลา แทงเรื่องไปหาผู้ตัดสินเลยดีกว่า 51 อาจารย์นิติศาสตร์ 15 มหาวิทยาลัย ยื่นโนติสถึงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ย้ำประเด็น Talk of the Town หลังวันที่ 24 สิงหาคม 2565 พลเอกประยุทธ์จะทำหน้าที่นายกต่อไปไม่ได้อีกแม้แต่วันเดียว โทรโข่งพรรคก้าวไกล รังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ ส่งสัญญาณให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เร่งวินิจฉัย พลเอกประยุทธ์ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ และเร่งเข้าสู่กระบวนการสรรหานายกใหม่ ล่าสุดนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ผู้นำฝ่ายค้าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ยื่นหนังสือพร้อมรายชื่อสส 171 คน ต่อประธานสภา เพื่อส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ติดติ่งทิ้งท้ายข้อห่วงใยของพรรคร่วมฝ่ายค้าน หากแม้บิ๊กตู่ต้องพ้นจากตำแหน่งไป แต่ยังสามารถเป็นนายกรักษาการไปเรื่อยๆ ยันเลือกตั้ง แถมยังมีอำนาจเต็ม เหนืออื่นใดคือถ้ากฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสค้างท่อไปต่อไม่ได้ แล้วมีเหตุให้ยุบสภาจะเกิดเป็นสุญญากาศ รัฐบาลรักษาการยาวไปถึงไหนต่อไหน ไม่รู้จะเอากฎหมายอะไรมาหยุดยั้งอาจอยู่ยาวจนรากงอกตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี กลายเป็นรัฐบาลซอมบี้ ฆ่าไม่ตาย แบบนั้นก็คงไม่ง่าย ต้องถามใจคนไทยทั้งประเทศด้วย แต่อย่าเพิ่งมโนไปไกล ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินยังไงไม่รู้ บรรดาคนที่ออกมารุมขยี้ ชี้เปรี้ยงบิ๊กตู่ไม่มีทางรอด ทั้งในแง่รัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์แต่ลองไปถามแบบเจาะใจ ไม่มีใครมั่นใจตามที่ตัวเองพูดสักคน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ